สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมไม้สวยๆนะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้ผมพามาชมร้านพี่กวงกันนะครับ มีอโกนิมามาเยอะเลยนะครับ วันนี้มีหลายชนิดด้วย แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ มาขายด้วยกันกับผมนะครับ แต่ว่าผมจะไลฟ์แค่ร้านพี่กวางให้ดูนะครับ วันนี้มาพบกับพี่กวางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่กวางขอเบอร์ติดต่อครับ
086ค่ะ 259 0295ค่ะ
ครับเบอร์ add ไลน์ครับวันนี้ add ไลน์ได้ไหม
ค่ะ add ไลน์เลยนะคะ มีอะไรก็ทักในไลน์ทิ้งไว้อะค่ะถ้าวันธรรมดาบางทีจะติดงานนะคะ
ครับ
ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ
ครับให้ลูกค้า add ไลน์ทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอหรือว่าจะพิมพ์ชื่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูใหม่เนาะพี่
ค่ะ
ถ้าใครสนใจไม้ด่างหรือไม้ชนิดอื่นนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันเพราะพี่กวางมีหน้าร้านที่ตลาดครับ
ตลาดกินโซนค่ะ อยู่ตำบลโคกสูงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ครับใครผ่านไปแถวโคกสูงนะครับ ก็สามารถแวะชมที่ร้านได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็โทรแจ้งก่อนเนาะพี่บางทีไม่ได้อยู่ร้านครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้มีอะไรไหมดูก่อนครับ
ดูเป็นโพแล้วกันค่ะ
โปรมงคลนะครับ
ใช่ ตัวนี้ด่างนะคะ
โปรมงคล
มีอยู่สองกระถางโอ้
ราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันค่ะ150 บาทนะคะ
150 บาทนะครับ สวยมากๆเลยโปรมงคลด่าง150 บาท ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ
เริ่มต้นที่80 บาทค่ะ
ครับเป็นส่งกล่องไหมครับพี่80
แต่อาจ
บาท
ส่วนใหญ่ว่าจะส่งเป็นตะกร้านะคะส่งไปรษณีย์ค่ะ
ครับ ครับส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตะกร้ามันจะ save ต้นไม้ได้เยอะนะครับ แล้วก็มาต่อที่เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ
ค่ะ
กระถางไซส์8 นิ้วฟอร์มสวยๆเลยนะครับ ฟอร์มดีนะครับ
ค่ะ
ราคาเดียวกันไหมครับพี่
ราคานี้ ปล่อยที่80 บาทเท่ากันค่ะ
ราคาดีมากครับ บอกเลยว่าดีมากๆ แข็งแรงนะครับ ดูมีหน่อแล้วนะครับต้นนี้มีหน่อแล้ว แล้วก็มี
ตัว Paint Lady ค่ะฟอร์มใหญ่ขึ้น120
ครับ
บาทนะคะ
โหราคาดีมากครับ แล้วก็ลายดีมากๆเลยนะครับ
เอ่อ
ลายสวยมาก ลายสวย กระถาง8 นิ้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มี2ต้นเนาะพี่
ค่ะมีสองต้น
มี2ต้นตัวนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
ก็ลายสวย
ราคาเดียวกันเนาะพี่
ราคาเดียวกันค่ะ120 บาท
สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ มีโพแดงไซส์มินิก่อนเนาะ
จะเป็น โพแดงแคระค่ะ
โพแดงอ๋อ
มีโพส้มกับโพแดง
ตัวนี้คือตัวใหญ่เนาะพี่
ตัวข้างหลังนี้เป็นตัวปกติค่ะเป็นโพแดงปกติ
ครับ มาดูตัวแคะก่อน
ตัวข้างหน้าจะเป็นโพแดงแคระ
โพแดงนะครับราคา129 บาท ตัวนี้โพส้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโพส้ม
ตัวนี้เป็นโพส้มนะครับ โพส้มเขาจะมีก้านตรงกลางนะครับสี เขียวๆนะครับต่างกันกับสีโพแดงนะครับ นี่นะครับผมเปรียบเทียบกันราคาเดียวกันเนาะพี่
ราคาเดียวกันค่ะ 129 บาทนะคะ
129 บาทตัวนี้ก็โพส้มนะครับ
พวกนี้จะอยู่ในกระถางไซส์4 นิ้วค่ะ
ครับ แล้วก็มาที่โพแดงไซส์ใหญ่เลย
โบแดงไซส์กระถาง8 นิ้วนะคะ
อุ้ยทำบอนไซได้เลยนะครับไซส์นี้
อันนี้มีอยู่
ว่าสวยๆเลย
รอบนี้เหลืออยู่2ต้นนะคะก็จะ ราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ
350น่าสะสมมากเลยครับ
นะ สวย
ที่ร้านพี่กวางมีกระถางเปลี่ยนให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดอยากได้กระถางขาวก็สามารถเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ได้สามารถทักไปถามราคาได้แต่ว่าไม่ได้ส่งแต่กระถางโดยเฉพาะถูกไหมครับ
ไม่ได้ส่งกระถางเนี้ยอย่างเดียวค่ะ
แต่ว่าถ้าให้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนได้นะครับมีกระถางทรงจีนแล้วก็กระถางทรงธรรมดาแบบนั้นนะครับ
ค่ะเป็นสีขาว
เป็นทรงนี้นะครับมี
มีหลายไซส์ค่ะลองถามดูได้
ครับ
นะคะ
เป็นราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามราคาของกระถางเนาะพี่
ค่ะ
ครับมีโพแดงนะครับโพแดงไซส์นี้ราคาอยู่ที่
350ค่ะ ราคาเดียวกัน
300 โอ้ราคาเดียวกันตัวนี้พุ่มสวยมาก
แต่พุ่มจะต่างกันตัวนี้พุ่มจะสวยกว่าค่ะแน่นกว่า
ครับ
นะคะ
ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ
ขายตามไซส์กระถางค่ะราคา
ครับ <laughs> แล้วก็
อัน
ด้านในครับ
นี้จะเป็นหน้าวัวนะคะมิกกี้เมาส์หรือห่อเงินห่อทองนะคะ
ครับ
ค่ะก็จะราคาอยู่ที่200 บาทค่ะ
สวยน่ารักมากเลยครับเหมือนมิกกี้เมาส์นะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีวันนี้มีออมเงินแคระมาด้วยค่ะ
น่ารักมาก น่ารักมากๆเลย
กระถาง6 นิ้วนะคะพุ่มแน่นๆเลย
ตอนนี้ก็อยากได้กระถางขาวก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นไซส์6 นิ้วเหมือนเดิมเนาะพี่แต่
ได้ค่ะ6 นิ้วเหมือนเดิม
ครับแต่ถ้าแบบเปลี่ยนเป็น8 นิ้วก็ค่าส่งอาจจะแพงขึ้นนะครับ ลูกค้า
อันนี้อยู่ที่กระถาง80 บาทค่ะ
ครับ
พุ่มแน่นๆ
80 บาท คือบอกได้เลยว่าครับราคาดีมากๆนะครับราคาดีสุดๆเลย แบบแน่นมากครับ แค่โอ้ถ้าไปแยกแค่ทำจำนวนก็คือได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ ออมเงินแคสสวยมากๆเลย ต่อมานะครับเป็นวาสนา9ชั้นนะครับ
ค่ะ ยังราคาเดิมอยู่นะคะ50 บาทค่ะ
ครับ
มีจำนวนอยู่ค่ะ
ครับแล้วก็มาที่10กะรัตครับ
10 กะรัต50 บาทนะคะ
20 บาทราคาดีมากๆเลยนะครับ
ที่ร้านเหลืออยู่3กระถาง
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
จะหมดแล้วใช่ค่ะ
ประกายเพชรสวยจังเลยครับ
ค่ะ
สวยมาก
ตัวนั้นยังไม่ได้ up size กระถางนะคะถ้าลูกค้าเอาไปสามารถ up เป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยค่ะ
ราคาดีมากๆเลยนะครับประกายเพชรเป็นไม้ยังไม่มีจำนวนเยอะเนาะพี่ตัวนี้เพราะผมก็ยังไม่มีเก็บเหมือนกันสวยดีนะครับ
เริ่มมีแล้วค่ะส่วนใหญ่ๆเขาทำจำนวนได้แล้ว
ครับ
ก็อันนี้จะอยู่ที่100ค่ะราคาลงกว่าเมื่อก่อน
100 บาทนะครับมี 2กระถางนะครับ
ค่ะ
ประกายเพชรชื่อดีมากๆเลยนะครับ
แล้วก็จะมีสุขสมใจปองค่ะ
ต้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับพี่
อีกต้นหนึ่ง 120 บาทค่ะ
120 บาทโอ้เมื่อก่อนนี้ราคานี้ไม่ได้นะครับมีแต่200อัพ
ใช่
200 300นะครับ ราคาดีมากๆเลย
อันนี้ไม่ส่งนะคะ เราทำใหญ่
แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ
สวนบอกว่าชื่อรวยทองค่ะตัวนั้น
รวยทอง
ใช่
ชื่อดีจังเลยครับแล้วก็สวยด้วยเป็นใบแบบริ้วๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็น
ใบเขาจะเป็นเรียวๆ
ครับ
แปลกๆเหมือนกันนะคะไม่เคยเห็นเหมือนกัน
กระถางไซส์8 นิ้วตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันราคาเดียวนะ
50 บาทค่ะ
จริงเหรอพี่
จริงค่ะ
อันนี้มีกี่ต้นครับที่สวน
อยู่ที่ร้านน่าจะมีประมาณ3 หรือ 4ต้นนะคะ
โอ้ราคาดีมาก
แต่ว่า ตัวต้นนี้จะฟอร์มใหญ่กว่าต้นอื่น
ราคาดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น Super Red
Super Red ค่ะ80 บาท
80 บาทราคาดีมาก
อันนี้
ไซส์ไม่ได้เล็กนะครับไซส์ใหญ่นะครับกระถางไซส์8
ค่ะ
นิ้ว
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมหาเศรษฐีค่ะ80
มหาเศรษฐี
บาทเดี๋ยวเอาตัวนี้
ชื่อดีมากๆเลยนะครับมหาเศรษฐีแล้วก็ราคาดีมากๆเลย
80 บาทนะคะ เหลือสองกระถางแล้ว
ครับ
ร้านไปเร็วมากค่ะ
ตัวนี้เป็นไม้ที่ผมชอบมากๆเลยสิริกาญจนา ชื่อดีมากๆแล้วก็เป็นไม้ที่ขายดีด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกเลยใครไม่มีต้องเก็บนะครับสิริกาญจนา ที่ราคานี้จริงเหรอ
จริงค่ะ100ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์10 นิ้วได้เลยค่ะ
100 บาทโอ้ราคาดีมากครับ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะครับใบเขาจะออกสีแบบเทาๆนะครับ ใบสวยมากๆเลยมี2กระถางราคาเดียวกันไหมครับพี่
ราคาเดียวกันค่ะเหลือติดร้าน4กระถางเองค่ะไปเกือบหมดแล้ว
พี่กวางจะมีอโกนิมาหลายชนิดนะครับถ้าท่านในแบบเก็บสะสมมาอโกนิมาก็ทักไปถามได้นะครับ
ส่วนอันนี้เป็นเศรษฐีแสงจันทราค่ะ
ครับ
อันนี้จะเปลี่ยนใส่กระถาง10 นิ้วแล้วนะคะจะเป็นมี2ต้นกระถางหนึ่งมี2ต้น
สวยมากเลี้ยงไม้ได้สวยมากๆเลยนะครับ
ราคาจะอยู่ที่100 บาทค่ะ
โอ้
แต่ค่าส่งอาจจะแพงหน่อย
ครับ
เพราะกระถางน้องใหญ่
ใช่ครับตัวนี้คือส่งตะกร้าก็ได้แค่ต้นเดียวไหมพี่
ใช่ค่ะตะกร้าละต้น
ครับ
ตะกร้าละกระถางต้องบอกอย่างนี้เพราะอันนี้มี2ต้น
ต้นหนึ่งนะครับ
มี2
สวยมากอันนี้มีกี่ต้น
สองต้นเหมือนกันค่ะ
สองต้นเนี่ยเหมือนทำไมเหมือนสามยอดเลย
มีสองยอดค่ะ
อันนี้สวยมากเลยครับสวยมากๆเลย
สองต้นปลูกด้วยกันถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นคู่ก็เอาไปแยกได้ค่ะ
ครับ ราคาดีมากๆเลยแล้วก็มีที่ร้านอีกนะครับ อันนี้ก็มาหารกันกับผมก็อาจจะเอามาได้นิดเดียวนะครับ คนละครึ่งนะครับอันนี้ก็ มีประมาณนี้เนาะพี่ถ้าใครสนใจไม้ร้านพี่กวางนะครับก็ ทักไปสอบถามได้เลยนะครับ add ไลน์แล้วก็ทักทิ้งไว้นะครับส่งรูปทิ้งไว้ก็ได้และแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วพี่กวางกลับมาตอบนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ